กับสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อ แม่พี่น้องสุกูสุคน สวัสดียามค่ำๆผมตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีพี่น้องพาพี่น้องมารับชมบ่อปลาสวายครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจียนแฟนเพจพี่น้อง เบิ่งเอารถมาพูดนะ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ ช่องทาง YouTube กะ บ่าวต้นสาวเจียน Channel นะพี่น้องเด้อเนี่ย เบิ่งเป็นแนวทางครับผมการเลี้ยงปลาสวายพี่น้องพูด บ่อกว้างนะครับพูนสุดหูลูกลูกหูลูกตาเนี่ยผมซูมไปเบิ่งพุ่นพุ่นนะ พุ่นนะอันนี้สิบเท่า พุ่นนะ พุ่นนะเห็นว่าพุ่นนะพูนพี่น้องพุ่นนะสุดพุ่นเลยพุ่นนะ ฝากไปเป็นบ่อปลานิ่นครับเป็นบ่อปลาตะเพียนครับผม อ่ะย้อนกลับมามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เบิ่งคันเขาเจ้าปาดให้ยังคักยังหลายกว่านี้ได้พี่น้อง อันนี้เพิ่นขึ้นแล้วครับนี่สองบ่อนี่เพิ่นขึ้นแล้ว อันนี้เอาขึ้นแล้วครับปลาดุก จับแล้วสองบ่อนี่พี่น้องนี่บ่อปลาดุก นี่อันนี้เป็นบ่อปลาสวาย อีกเดือนหนึ่ง จับทรงเล่าวครับเนี่ยอันนี้เพื่อที่จับทรงเล่าวครับอีกเดือนหนึ่ง มูลค่าตีไว้ครับเป็นร้อยล้านหมดละ คุณสายยาวเป็นกิโลเลยพี่น้องคุณ มีแต่ปลาสวายครับผม นี่ นะครับ มีคนลงให้ครับพี่น้องประมาณนี้แหละ นี่ พาพี่น้องมาชมครับผมวิธีการเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางครับผม อาจจะอันนี้น้ำเลิกนะครับเด้อผมถามเพิ่นเบิ่งแล้วว่าน้ำเลิกประมาณสามเมตรสี่เมตรครับผมนี่ น้ำเลิกนี่ครับผมพามาเบิ่งนี่ มีแต่ปลาสวายล้วนๆครับใส่โลสองสามสี่ห้าหกขึ้นไปครับเรื่อยๆใส่ไงก็มีนี่ครับ นี่พี่ช่วงไปเบิ่ง นี่พี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นไงเห็นบ่ เห็นบ่ครับ คลิปนี้สียาวเลยพี่น้องนะชุ่มๆให้เบิ่ง นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาเลี้ยวๆกันเลยครับบ่ต้องตัดต่อดอกนี่ เลี้ยวกันเลยพูน บ่อกว้างครับ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่หลายพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่นี่พูนนะ พูนนะมีแต่ปลาสวายเลยครับ ก็มีแต่ใส่โลนึงขึ้นไปนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณนี้แหละนี่ อันนี้ก็อาหารป่าครับผม อู้นยาวครับ อาจจะยาวนะพี่น้องคลิปนี้มีประโยชน์ในยังไง พามาเบิ่ง นี่ เพื่อนบ้านนะครับเนาะ พม่าครับผมเพิ่นลงให้ พามาชมบรรยากาศรอบว่า พออะไรไหม ไปห้าสิบใช่ไหม โอเคครับเนี่ยไปท้ายไปอีกก็ไป นี่ครับเป็นนี่ผมกำลังไป ไปย้ายเป็นจุดเป็นจุดพี่น้องไง ใหญ่แห้งเลยพี่น้อง นั่นที่ย้อนเสียงนะจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พอพาไปเบิ้งครับผม ลงเป็นท่าเป็นท่าครับผม บ่ได้มีแนวจับด้วยพี่น้องเด้อ ใส่มือจับเอาครับผม นี่ นี่คือเคยทางหนาพี่น้องแล้วพายเบิ่งครับผม ยงเป็นท่าเป็นท่าครับท่าละห้าสิบถุงห้าสิบถุงห้าสิบถุงเนาะ พายเบิ่งปวด บ่อกวางเนี่ยพี่น้อง อ่า เอาผมจะไปลงนี่ ถอยลงเลยครับเนี่ย ย้อนแสงให้ได้พี่น้องเด้อ อย่าพายเบิ่งทั้งพี่เลยจังบ่ย้อน
หมดได้พี่
โมไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้เออต้องเอาออกก่อน ไม่ได้ มันต้องเอาออกก่อน ไปมาชมพี่น้อง ว่างั้นผมจะพูดนะ เบิ่งเบิ่ง อู้นะอู้ อู้นะ อู้นะอู้นะ เบิ่งเอาพี่น้อง เออเออ อู้นะ เบิ่งเอา อู้นะ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา คนที่แรกผมจะหุ่นอยู่ท่าบนมันจะมีเป็นท่าเป็นท่าไปครับคุณ วันนี้เป็นท่าเป็นท่าไปครับผมอ่าประมาณนั้นแหละนี่ครับ เฮ็ดเป็นท่าเป็นท่าไปพูนพี่น้องเห็นมั้ย เฮ็ดเป็นท่าเป็นท่าไปครับผม นี่ เอามาให้รับชมกันนะพี่น้อง ช่องดอกนี่ตัวโตงามปะ ที่ใส่สวยๆเลยครับผม มกคือจะแสบเนาะ นะพี่น้อง ประมาณนี้ครับผมเนี่ย นี่ พอกันคลิปหน้าครับผมพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผมผมอาจจะกดไลค์กดแชร์พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางครับมองเกษตรกรเลี้ยงปลาได้พี่น้องเด้อ มองเกษตรกรเลี้ยงปลาอันนี้คือบ่อปลาสวายบ่อปลาดุกผมก็ลงให้เบิ่งแล้วพี่น้อง เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องว่าการเป็นในการใช้ชีวิตในการเลี้ยงปลา ว่ามันสิดีบ่ ยังไงก็มากก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามบ่าวต้นสาวเจนแฟนเพจช่องทาง YouTube กับบ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าพี่น้อง นี่แหละ ว่าจะคว้าเพิ่นไปมกจากตูอยู่ นี่ เอาไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ครับผมมากก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อบรรยากาศยามแลง พอกันคลิปใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปชมอย่างครับผมสวัสดีครับ